อัปเดตเราชนะ คลังเตือน 300,000 คนพลาดยืนยันตัวตนแอปกระเป๋าตังต้องลงทะเบียนผ่านเว็บ 29 มกราคมนี้ นางกุลยาในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ยืนยันความพร้อมของกระทรวง ในการเปิดลงทะเบียนโครงการเราชนะในวันพุธที่ 29 มกราคมนี้ เพื่อรับเงินเยียวยาเข้าแอปพลิเคชันกระเป๋าตัง จำนวน 3,500 บาท ระยะเวลาใช้งาน 2 เดือน ผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินสามารถลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงของวันที่ 29 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งอยากขอให้ลงทะเบียนไม่ต้องรีบ เนื่องจากมีการเปิดลงทะเบียนตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้ย้ำว่าครั้งนี้เราได้ปรับปรุงระบบเพื่อแก้ไขปัญหาการลงทะเบียนที่ผ่านมา ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดในเรื่องการกรอกข้อมูล นอกจากนี้สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนคนละครึ่งระยะที่ 2 ที่ไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันกระเป๋าตังภายในวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาจำนวน 300,000 ราย หากมั่นใจว่ามีคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เข้าเกณฑ์เราชนะ จะต้องลงทะเบียนด้วย ซึ่งขณะนี้ระบบกำลังตรวจสอบสิทธิ์สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง ทั้งหมดถ้าได้สิทธิ์จะมีการแจ้งข้อมูลในแอปพลิเคชันกระเป๋าตังอีกครั้ง สำหรับกลุ่มถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน กระทรวงการคลังยืนยันว่ากลุ่มประชาชนดังกล่าวจะได้รับเงินเยียวยาอัตโนมัติในโครงการเราชนะและไม่มีการตรวจสอบเกณฑ์เพิ่มเติม โดยจะยึดถือเกณฑ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลัก ทั้งนี้ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเฟส 2 จำนวน 300,000 คน โปรดรีบมาใช้สิทธิ์นะครับ ด้วยความห่วงใยจากแอดมิน